สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังนะครับ ติดตามช่อง YouTube ของผมนะครับใน ป๊อป เดอะ มูน นะครับ Speed Guitar นะ ช่องนี้เป็นช่อง YouTube ของผมนะครับวันนี้คลิปนี้นะครับ ผมจะมาเล่าประสบการณ์มาแชร์ประสบการณ์นะครับในการประกวด guitar overdrive guitar contest นะครับ ในการตอนที่ผมแข่ง Overdrive นะครับครั้งแรกนะครับ ตอนนั้น ผมแข่งตอน overdrive guitar contest ในครั้งที่6นะครับครั้งนั้นเป็นครั้งที่นะครับ อาจารย์น็อตนะครับ สารเพชรมหาวัฒน์นะครับ ที่ได้แชมป์ในครั้งนั้นนะครับน้องน็อตสารเพชรนะครับได้แชมป์ในครั้งนั้นนะครับแล้วก็การประกวดครั้งนั้นนะครับผมได้เห็นฝีมือของ ผู้เข้าแข่งขันตอนนั้นเก่งๆหลายคนมากเลยนะครับผมได้เห็นอาจารย์จอนะครับอาจารย์จอเก่งมากนะครับแล้วก็เห็นคุณน็อตสารเพชรนะครับแล้วก็เห็นมือ guitar คนอื่นที่เก่งหลายคนนะครับ แล้วก็ประสบการณ์ในครั้งนั้นนะครับที่ผมจำไม่ลืมก็คือว่า ตอนนั้นนะครับผมประกวดนะครับ ผมแข่ง Overdrive Contest ครั้งที่ 6 แล้วปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะครับผมนะครับ สายสะพาย guitar ได้ขาดตอนนั้นนะครับขาดกลางเวทีเลยนะครับก็ตอนนั้นก็ทำอะไรไม่ถูกนะครับแล้วก็ ตอนนั้นผมตัดสินใจอะไรไม่ได้เลยเพราะอยู่บนเวทีนะครับยังตอนนั้นคือบนเวทีตอนนั้นมืดแปดด้านเลยนะครับอันนี้คือความผิดพลาดของตัวเองนะครับ ก็นะครับหลังจากเหตุการณ์ประกวด guitar Overdrive Contest ครั้งที่ 6 เสร็จนะครับก็ได้มีคน หัวเราะนะครับ ได้มีคนดูถูกได้หัวเราะผมมากมายนะครับเกี่ยวกับการประกวด guitar ครับก็กลับมาที่บ้านก็นะครับเพื่อนๆที่มหาลัยก็จะแซวนะครับว่า อิงวี่วีรัมเหรอ สายสะพายขาดเล่น guitar ไงสายสะพายขาดอะไรอย่างนี้ครับ ก็นะครับผมก็รู้สึกน้อยใจแล้วก็เจ็บใจตอนนั้นนะครับตอนนั้นที่เรายังเป็นเด็กอยู่ยังไม่เข้าใจอะไรนะครับก็ นะครับ ก็กลับมาบ้านก็หลังจากการประกวดครั้งนั้นผมไม่เล่น guitar เลย3วันนะครับรู้สึกว่าตัวเองผิดรู้สึกผิดต่อตัวเองมากที่ ประกวดดนตรีไม่สามารถเข้ารอบได้ไม่สามารถได้แชมป์ได้ก็รู้สึกว่าตัวเองรู้สึกแย่นะครับผม ก็มีอาจารย์มาให้กำลังใจนะครับอาจารย์ที่คณะเอกดนตรีก็บอกว่าให้สู้ต่อไปทำต่อไปนะครับผมก็เอา guitar มาซ้อม นะครับก็ ผลจากการประกวด guitar Overdrive Contest ครั้งที่ 6 ในครั้งนั้นที่ใส่ guitar ผมใส่สะพายผมขาดนะฮะ ผมก็ซ้อมหนักมากเลยนะครับ จากที่ไม่เคยซ้อม guitar หนักมาก่อนเลยผมซ้อมวันละ10ชั่วโมงต่อวันนะครับกลับไปบ้านก็ซ้อมครับผมซ้อมจน ซ้อมหนักจริงๆนะครับซ้อมจนกระทั่งแบบผมไม่เอาใครเลยนะครับนั่งซ้อม guitar อย่างเดียวคือไปโหลดโน้ตไปโหลด tab ไปโหลดเพลงของศิลปิน อิงเวสตีฟไวดีมเพียเตอร์แองกลาดากอนฟอร์สผมโหลดมาซ้อมหมดเลยครับแล้วแบบฝึกหัดต่างๆเทคนิคต่างๆที่เกี่ยวกับ speed ผมฝึกหมดเลย นะครับ ก็เหตุการณ์ครั้งนั้นก็ทำให้ผมรู้สึกว่าฝีมือพัฒนาขึ้นนะครับแต่ก็ยังไม่ถึงกับเก่งมากนะครับก็ ทีนี้ปีต่อมาผมประกวดนะครับปรากฏว่าเข้ารอบ Overdrive Contest ครั้งที่7นะครับ ปีนั้นนะครับคนที่ได้แชมป์ก็จะเป็นนะครับ อาจารย์เก่งนะครับ พุทธิธรชวีทองนะครับก็ได้แชมป์ตอนนั้นนะครับตอนนั้นผมแข่งนะครับตอนที่ประสบการณ์ที่ไปแข่ง Overdrive Contest ครั้งที่7ตอนนั้นก็เตรียมตัวมารู้สึกนานมากนะครับ ตอนนั้นก็พี่ที่โบสถ์ที่คริสเตียนที่โบสถ์ผมก็ให้ฉายาผมว่า ป๊อป เดอะ มูน นะฮะ ก็ตั้งแต่นั้นมาผมก็เลยใช้ฉายา ป๊อป เดอะ มูน มาตลอดนะครับก็ ครั้งประกวด Overdrive Contest ครั้งที่7นะครับผมเตรียมตัวมานานมากครับเพราะว่าเจอบทเรียนที่เจ็บปวดของครั้งที่6มาผมก็ซ้อมนะครับซ้อมหนักมากแต่งเพลงไว้ตั้งเนิ่นเลยเตรียมเพลงทำเพลงทำอะไรพร้อมหมดเลยนะครับก็ ขอบคุณพระเจ้าครับได้เข้ารอบนะครับก็ได้เข้ารอบไปแข่ง ติด1ใน12ประเทศไทยนะไปแข่งตอนนั้นนะครับแต่ก็ไม่ได้แชมป์นะครับก็ไม่เป็นไรครับปีต่อมานะครับ ก็ผมก็ซ้อมมาเรื่อยๆนะครับก็ประกวด guitar Overdrive Contest ครั้งที่9นะครับที่ครั้งนั้นเดอะทอยได้แชมป์นะครับ ทอยธันวานะครับได้แชมป์แล้วก็ได้เจอกับนะครับพี่จุ๊บเดอะลุกนะครับได้เจอกับพี่เกิบนะครับ ปีนั้นเจอคนเก่งเยอะครับเก่งมากเลยนะครับได้เจอ อาจารย์เบียร์ด้วยนะครับ ได้เจอกับใครอีกนะครับหลายคนนะครับเจออาจารย์บอมด้วยครับอาจารย์บอมที่ได้แชมป์ Overdrive Contest นะครับอาจารย์บอมเก่งมากเลยนะครับครั้งนั้นนะครับ ผมจำได้ว่า ตอนประกวด guitar Overdrive Contest ครั้งที่9ครั้งนั้นผมจำได้ว่าผมจับฉลาก ผมขึ้นเวทีคนแรกเลยนะครับผมได้เบอร์1เลยหมายเลข1นะครับได้ขึ้นเวทีคนแรกเลย ก็นะครับ ก็เหตุการณ์ครั้งนั้นก็กราชีโกแวนนะครับแล้วก็จอห์นไมคาฟินเป็นกรรมการตัดสินนะครับก็ ถึงการประกวดครั้งนั้นก็ทำให้ผมไม่ได้แชมป์นะครับก็ไม่เป็นไรครับผมไม่ได้เสียใจอะไรเพราะว่าการประกวดมันก็ต้องมีผู้แพ้ผู้ชนะนะครับก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับผมก็กลับมาซ้อม guitar เหมือนเดิมนะครับก็ปีต่อไปอาจจะไม่เข้ารอบบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับก็ ผมก็ยังยึดมั่นอยู่ในดนตรีแนว neo classic เหมือนเดิมนะครับยังเล่นแนว speed แนว neo classic เหมือนเดิมครับผมรู้สึกว่าผมชอบดนตรีแนวนี้มากกว่านะครับแล้วก็ใจรักที่จะทำ ที่จะเล่นดนตรีแนวนี้นะครับก็เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับที่จะแข่งที่จะประกวดหรือก็ที่จะ เล่น guitar นะครับก็อยากให้ทุกคนสู้ต่อไปนะครับถึงแม้ว่าผมนะครับทำคลิปผมอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ประสบความสำเร็จที่สุดในโลกอาจจะไม่ได้เก่งที่สุดนะครับแต่ผมก็ ชอบที่จะแชร์ประสบการณ์นะครับเกี่ยวกับการเล่น guitar เกี่ยวกับการประกวดการแข่งที่ผมเคยแข่งมานะครับ ก็นะครับอยากให้ทุกคน สู้นะครับอยากให้ทุกคนที่จะซ้อมต่อไปนะครับเหมือนผมที่จะ ทำคลิปการสอน guitar มาเรื่อยๆมาแชร์กันนะครับก็ประสบการณ์ของผมก็ นะครับก็มีแข่งตั้งแต่เป็นนักเรียนมาก็มีแข่งชนะบ้างแพ้บ้างนะครับก็เป็นเรื่องปกตินะครับผมทุกวันนี้ก็ยังฝึก guitar อยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ ติดตามรับชมรับฟังช่อง YouTube ของผมนะครับใน Pop the Moon Speed Guitar นะครับ ช่องของผมเพิ่งเปิดใหม่นะครับเพิ่งเริ่มทำได้ไม่กี่วันเองนะครับก็อยากจะฝากทุกคนกดแชร์ กดไลค์กด Subscribe กับช่องของผมด้วยนะครับ ในคลิปหน้านะครับก็จะ มาแชร์แบบฝึกหัดเกี่ยวกับ guitar อีกหลายอย่างที่ผมจะต้องทำนะครับ ก็ เล่น guitar นะครับอาจจะมีท้อแท้บ้างอาจจะมีเหนื่อยบ้างแต่ว่าผมก็ใจรักนะครับ เราก็ต้องสู้ต่อไปนะครับเพราะเรามาสายนี้แล้วนะครับก็อยากจะฝากถึงทุกคนนะครับ ว่านะครับ เล่นดนตรีนะครับเราต้องใจรักนะครับ ถ้าผมเชื่อว่าถ้าใจรักแล้ว เราก็สามารถ ไปถึงระดับประเทศได้นะครับ อย่าง ยกตัวอย่างผมไม่ได้ว่าผมเก่งนะครับแต่ว่า ผมก็อาศัยการขยันซ้อมนะครับผมไม่ใช่คนที่เก่งอะไรนะครับแต่ผมขยันซ้อมผมเป็นคนที่ขยันซ้อมมากๆนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับเวที Overdrive Guitar Contest นะครับขอบคุณอาจารย์ปาดขอบคุณ นาโอโอลานขอบคุณ พี่โอมชาติคงสุวรรณนะครับที่ จัดเวทีดีๆการประกวดครั้งนี้ที่ทำให้ผมได้มีโอกาสที่ทำให้คนรู้จักผมในนาม ป๊อป เดอะ มูน นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับ